วันที่ 16 และ 17 มีนาคม 2565 นางเพ็ญศิริ ประไพพิทยาคุณ แรงงานจังหวัดอ่างทอง ร่วมกับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอ่างทอง ลงพื้นที่ให้ความรู้และรณรงค์ส่งเสริมการจัดตั้งชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ในสถานประกอบการจำนวน 5 แห่ง ได้แก่ 1. ห้างหุ้นส่วนจำกัดโรงงานวุ้นเส้นอ่างทอง ประกอบธุรกิจการผลิตเส้นก๋วยเตี๋ยว บะหมี่ วุ้นเส้น ตั้งอยู่ตำบลแสวงหา อำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทอง 2. บริษัทโปร่งแสงรับเบอร์จำกัด ประกอบธุรกิจการผลิตภัณฑ์ยาง ตั้งอยู่ตำบลเอกราช อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง 3. บริษัทไทยรวมทุนคลังสินค้าจำกัด ประกอบธุรกิจการขนส่งและสถานที่เก็บสินค้า ตั้งอยู่ตำบลโพสะ อำเภอเมืองอ่างทอง 4. ห้างหุ้นส่วนจำกัดวารุณี ประกอบธุรกิจบริการรถรับส่งพนักงานบริษัท ตั้งอยู่ตำบลศาลาแดง อำเภอเมืองอ่างทอง และ 5. บริษัทเอกชัยดิสทริบิวชั่นซิสเท็ม หรือเทสโก้โลตัส ประกอบธุรกิจค้าปลีก ตั้งอยู่ตำบลโพสะ อำเภอเมืองอ่างทอง ซึ่งส่วนใหญ่ตอบรับและยินดีจัดตั้งชมรม To Be Number One